สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียลของเราก็มีข่าวสารของแน็กชาลี และจีกามินมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าทำเอาฮือฮากันเลยทีเดียว หลังมีการปล่อยคลิปชาลีกับกามินถ่ายพรีเซนเตอร์สินค้าครีมยี่ห้อหนึ่ง งานนี้ทำเอาแฟนคลับฟินจิกหมอนกันแทบแตก เป็นการถ่ายงานที่หวานมากๆ กามินทั้งเกาะไหล่ชาลี ทั้งโน้มตัวเอาหน้ามาใกล้ๆชาลี ทำเอาชาลีถึงกับออกอาการเขินจัด งานนี้แฟนคลับถึงกับอดใจไม่ไหว เข้ามาแซวกันสนั่น อาทิเช่น ตอนนี้ไม่รู้ว่าใครคลั่งรักมากกว่ากัน ภาพนี้มันฟ้องได้เป็นอย่างดีเลยนะ กามินทำดีทำถึงมาก ถึงกับพูดไม่ออกเลย เขินแทน และก็มีการปล่อยคลิปออกมาเรื่อยๆ เป็นคลิปที่กามินผมยาว เป็นสาว long hair สวยหวาน แถมทำหน้าตาทะเล้นใส่กล้อง ยิ่งทำให้แฟนคลับหลงรักกันไปใหญ่โต คนอะไรใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมาก แล้วแบบนี้ชาลีจะไปไหนรอดคะเนี่ย และคลิปต่อมาก็ยิ่งทำเอาเบาหวานขึ้นตากันไปอีก ทั้งคู่มาในชุดสีขาวกันทั้งสองคน อย่างกับถ่ายพรีเวดดิ้ง แถมมีจังหวะที่ชาลีชี้มาที่แก้ม ทำเอาตกอกตกใจกันหมด คิดว่าจะให้หอมแก้ม ที่ไหนได้ชี้ให้จับแก้มซะอย่างนั้น กามินก็น่ารักมากๆ อย่างกับมืออาชีพ ทำออกมาได้เป็นธรรมชาติมาก ทั้งสีหน้า ท่าทาง ดูลงตัว สมกับฉายาที่แฟนคลับตั้งให้ เหมาะสมกันมาก อย่างกับกิ่งทองใบรับรองแพทย์นั่นเองค่ะ และกามินก็เริ่มพูดไทยได้เก่งมากแล้วค่ะ เริ่มฟังภาษาไทยรู้เรื่อง เริ่มตอบโต้กับทีมงานได้แล้ว และก็มีบางคลิปของกามิน แฟนคลับแอบเห็นหลังเคสโทรศัพท์กามิน มีธนบัตรแบงค์พันอยู่หลังเคสด้วย เรียกได้ว่าความน่ารักของกามินต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ติดนายหญิงยิ่งกว่าติดเมียที่บ้านอีกครับ เอาจริงๆ น่ารักเกิน แฟนมาอ่านเจอจะด่าผมไหมเนี่ย ชมแต่แฟนคนอื่น ตั้งแต่เห็นคนดังหรือดารามาไม่เคยเจอใครน่ารักขนาดนี้ คนสวยกว่านี้ก็มี ก็เห็นมาเยอะ แต่ความน่ารักมีเสน่ห์ ดึงดูดคนขนาดนี้ไม่เคยเจอเลย เรียกได้ว่า งานนี้กามินก็ตกคนไทยไปแทบจะทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วล่ะค่ะ และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากมีตรงไหนผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ